อ๋อวิ่งแล้ววิ่งแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว วิ่งแข่งกันละ วิ่งแข่งกันวิ่งแข่งกัน จ้าไม่ได้ว่าอะไร ไปเลยจ้า ไปเลยไปเลย หาแม่ไปหาแม่นู่นนะ หาเจ้ากวม ไปใครไป ไปใครไปโน่นไปโน่น
ไปแม่ไป
ไปไปไปกินโน่นนะ
ไป
ไม่กวนไม่กวนนี่ไม่ยืนอยู่กันสวนเฉยๆ ไม่กวนไม่กวน ไม่มีใครกวนแม่นะ สวัสดีทุกท่านครับอยู่ที่ช่องของ Channel นะครับดูช้างกัน ช้างวิ่งเล่นอยู่ข้างบนนู่นบนไหล่เขานะ เราอยู่ไหล่เขานะ ผมไม่ได้อยู่ข้างบนนะอยู่ไหล่เขาช้างวิ่งเล่นอยู่ข้างบนนู่น
โอ้ได้ช็อตนี่ฮะ
อืม
คนลบเลย รุดขาเลยของ
อืม ไปแม่ไป ไปจ้าไป ไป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 มาละมาละ โอ้ไข่เอ้ยมาแล้วโผล่กันละ ไข่มาละไข่มาละ ไข่มาละ ไข่มาละ โผล่หน้ามาละ <coughs> อยู่สูงอยู่นะเราอยู่ห่างช้างเยอะอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเขาอยากให้ชัดๆชลม ไปลุงหมูลุงหมูไป เข้าไปข้างในนะ
แม่หมูน่ะมาเป็นไข่
โอเคไข่เหรอไม่หมูเลยใช่ไหม
แม่หมูตัวแม่หมูน่ะ
โอ้ไม่หมู แล้วไข่ด้วย โอ้แพ็คสองเลย มีแต่ตัวตึงทั้งนั้น
นี่อนุนมาแล้ว มาสมทบแล้ว
อืม
สมมติมาสมทบแล้ว
อ๋ออาบทราย เขาก็เล่นของเขาอย่างนั้นอ้าวอาบทราย
ไม่รู้ลูกหมูหรือเปล่า แต่มันก็ล่องล่องไข่เนาะ
อืม
เสียงล่อง
แอดแอดนั่นแหละ
รถจอดไปไหนจอดบอก
ที่เดียวกัน
ว่าตอนนั้นขึ้นมาแล้ว วัน มาฟังเสียงมันอยู่ตรงนี้เนาะ เอารถลงไปไว้ข้างล่าง
อืม เห็นเนาะเห็นเนาะ สวัสดีทุกท่านจ้าทักทายกันนะครับ สวัสดีทุกท่านทักทายกัน ให้กำลังใจจิตอาสาเฝ้าระวังช้างนะ เราอยู่ข้างล่างนะช้างอยู่ข้างบน อยู่ไกลกันอยู่จ้า แต่เราพร้อมที่จะถอย เดินมาเราก็ถอยออกถ้าเขาก้าวหนึ่งเราก็ถอย ห้าเก้า ถ้าสองก้าวเราไปสิบเลย ถ้าเข้ามาสามเราวิ่งเลย ช้างชุมพรถือว่านิสัยดีอยู่นะ นิสัยดีอยู่ จิตอาสาเฝ้าระวังช้าง ขึ้นมาเส้น ตาเชียนได้เลยนะครับ ขึ้นมาสมทบได้เลยนะครับเส้นเนี้ย ถ้าดูไลฟ์สดอยู่นะครับ ก็ขึ้นมาสมทบได้เลยนะครับ ตอนนี้ช้างอยู่บนบนทางไหลเขานะด้านบน อยู่ทางเลย ทางในสวนนะไม่ใช่ทางดำนะ <laughs> เดี๋ยวเข้าใจผิด ทางไม่ใช่ครับเอามาแล้วมาแล้ว เพื่อนๆมาแล้ว เอา
สร้างให้เขาเอารถขึ้นมาเลยเหรอ เห็นไหมครับ เลยแม่หนู
เขาขึ้นมาทั้งเส้นนี้เลยเหรอ
ไปแล้วนะบอกรถถอยลงสร้างลงสร้าง ลงสร้างบอกรถถอยเลย
รถหยุดก่อนรถหยุดก่อน
ถ่ายคลิปดีกว่า ไอ้รถ
นี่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 มายืนดูเราเนี่ยลืมดูตะเจ้าไข่เออไข่มายืน ชะเง้ออยู่เนี่ยอ๋อลืมถ่าย ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย ถ่ายหน่อยนะจ๊ะแม่จ๋า ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะ ให้ผมทำคลิปนะ อ่า ขออนุญาตลงไลฟ์ดีกว่านะ จะทำคลิปนะครับโอเคขออนุญาตลงไลฟ์นะครับผมจะทำคลิปนะถ่ายไปทำคลิปนะครับ
ยกแล้ว แม่สร้อยก็ตามมาด้วย แม่สร้อยมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
แม่สร้อยมา
มาแล้วมาแล้วแม่สร้อยนะ ตัวนี้แม่สร้อยนะครับ แม่สร้อยมาแล้ว เข้ามาสมทบ ลูกๆ แม่สร้อยนะ ดูสังเกตหูเขา จำจำรูปพรรณสันฐานเขา
แม่สร้อยไปแล้ว
แม่สร้อยนะครับเนี่ย
รถนี้จอดนู่นเนาะ
อืม ที่เดียวกันนั่นแหละ แม่สร้อยมองแล้ว ลม แม่สร้อยมาแล้ว เอา ขอภาพ
ครับผม
ที่สวยหน่อย สักภาพ เออมาแล้วเจอกันแล้วจ้า จำได้เนาะแม่เนาะ
ครับผม
อ่าพ่อใหญ่ก่อง CHANNEL เด้อนี่เด้อ อืม
ไปเลยแม่ไปเลย ครับผม
ไป
นั่นแหละไปนั่นแหละแม่สร้อย
แม่สร้อยนะจ๊ะ อ่ามาแล้วมาแล้วแม่สร้อย
แม่สร้อยเดินมาดูเฉยๆทักทาย
มาดูมาดู มาทักทายลูกหลาน แม่สร้อยจะแก่กว่าเพื่อนนะอายุน่าจะหกเจ็ดสิบอยู่หกสิบขึ้นนะมั้ง ประมาณเนี้ย ห้าหกสิบได้อยู่มั้ง ไปพาลูก เข้าป่าไปแม่ ไปกินต้นตะลังนู่น ผมก็จะยืนรอ กันให้อยู่นี่แหละ เห็นไหมแกเดินถ้าแกเดินควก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 เขาก็หันมาเลย ไม่ได้ว่าอะไรแม่ ไปตามสบาย สบายเลยแม่ เห็นอยู่เนอะเห็นอยู่เนอะ เนี่ย ดูหน้าเขาชัดๆหน่อยสิ
ขึ้นลงหนึ่งดิ ไหนลงหนึ่ง บ่เห็น รอบแรกเขาปล่อยผมก็ลุงสร้างสายสายนะ นั่งคุยกันอยู่ แม่หมู ผมจะมองกระซุ่มนุ่นเนาะแม่หมูหลอย โอ้โห ขนาดดังอย่างห่างเลยนะ
อย่าเพลินอย่าเพลิน อย่าเพลิน <laughs>